โอ้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Payu กลับมาทุกครั้งเมื่อมีของนะครับตากล้องของเราคือคุณดุกในรอบนี้นะ
รอบนี้มาแล้ว
<laughs> มันมีหลายรอบเหลือเกิน
<laughs>
อ่า อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าวันนี้มีเขาเรียกงานประกาศผล
จี อี
General Election ครั้งที่สี่
สี่นะครับ
สิบหก Single นะครับ โดยที่เราเนี่ยเน้นตามอะไรนะเขาเรียกว่าฐานะของเรา
อ่า
D Dog พันสอง
<laughs> คนมีฐานะอย่างเรา
คน คนมีฐานะยากจนอย่างเรา
นะไม่ตังไปโหวตน้องหมดแล้ว
นี่ครับ อ่าถูกต้อง ถูกต้อง อ่า โดยที่ อ่าพันสองเนี่ยก็จะได้ตัวแอคพิเศษมาแล้วครับ อันนี้ของผมนะ
อ่า
อันนี้นะ อันนี้ของคุณดุก
มีบาร์โค้งบาร์โค้ดเลยไหมไม่มีเนาะ
อ่า ไม่มีเลย ไม่มีเลย
เออ
อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราได้ของใครนะครับ
อ่ะ ขอบคุณก่อน
ของผมก่อนนะ
ตอนนี้เรามีคนมาช่วยลุ้นเพิ่มนะฮะ
ชุดสี
มีน้องมีนอ่ะ
แป๊บ
<laughs>
ชุดสีนี้ ชุดสีนี้
ชุดสีขาว มิชาเปล่า เหมือนที่เห็นเมื่อกี้แวบๆเลย
มิชาปะ
ไม่ใช่
ไหน ไม่ใช่ครับ
สตางค์
สตางค์อ้า
สตางค์
เขียนมีนเลยครับ
สตางค์
แป๊บ
<laughs>
โอ้สตางค์เสียเยอะอ่ะ อยากขายอ่ะ
มันได้ทุกคน
นี่ไงได้โมเน่เหรอครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
อ่ะ
วันนี้แบบมีคนแจมเยอะมาก
อันนี้อันนี้ของคุณดุกนะ
อ่ะของผมแหละ
เฮ้ย
ชุดเดรสป่ะ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ชุดไม่ใช่
เฮ้ย
เอ๊ะ คุ้นคุ้น
มามิง
เออ
โอ้
หรือไม่ใช่สิแต่เป็นเอมม่า
ไม่ใช่ เอมม่าโอ้
โอ้ย
นึกว่าชุดแบบ อินเตอร์อินเตอร์ อ่าเปิดให้ดูเลย
อ่าอ่าไปดูไปดูเอมม่าคร
อ่าอันนี้เอมม่า เอมม่าครัับ
บ
นี่ อ่ะ
ผมว่าผมพอรู้คนที่ผมจะจะ
อ่า แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ ก็คือของ
อ่ะ
ที่มีขายวันนี้เพื่อเอาไปใช้วันพรุ่งนี้
ใช่แล้ว
นั่นก็คือ นี่ฮะ ตัวเขาเรียกอะไร thank you card
Thank you card
ที่เราจะเอาไปส่งไปให้น้องเนาะ
ใช่ครับ
โดยที่จะมีอยู่สองส่วนนะครับ นั่นก็คือนี่ อันนี้เรียกว่า เขียนว่าอะไรครับคุณดุ
ซองนี้นะครับจะเขียนว่า set I am G E สี่ beige นะครับ จีอี
อ่าเป็นเป็นเป็น
โฟร์ เป็น badge เป็น badge
เป็นเข็มกลัด
เป็น badge นะ
นี่ อ่า ต่อมา
เข็มกัด
อันนี้ครับ เป็นปากกา
อ่ะ ในส่วนปากกาก็จะมีเขียนคำว่า set I am G E โฟร์ pen
อ่า
นะ
งั้นเรามาเริ่มที่เข็มกลัดก่อนดีกว่า เพราะว่าเข็มกลัดเนี่ย
ได้
เป็นที่เราซื้อมาเนี่ย มีแค่สองอัน คือที่ผมซื้อ
อ่ะ
เพราะคุณดุกซื้อแต่
ปากกา
ปากกามา
ผมเน้นใช้งาน
อ่า มีมาเพิ่มด้วย
เอามีคนมาให้ของเพิ่มอีก
นี่ ของ
ปาก
เข็มกลัด เข็มกลัด เข็มกลัด
เหมย
Good job
เสร็จคุณดู
Good job
โอเค อ่ะ เข็มขัด อันที่สอง
เห็นไหมไม่ได้ซื้อเพื่อนก็ซื้อให้แกะยากใช่ไหมกลัวกลัว
เอาจากใจนะ มันมันความสูงของความสูงของของกระดาษมันสูงกว่าตัวฉีก
ของการ์ด อ่าแล้วอาจจะแบบทำให้บิดเบี้ยวได้
ใช่ อันที่สองครับ
มีปิง
ปิ๊ง
เอา
เจ้าของไปไหนแล้วอะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ปิ๊งอะ
โอ
โอ้อันนี้นะ
้
ดูทรงนั้น นี่คือรูปตัดออกมาจากรูปปกของ
โปสเตอร์
โปสเตอร์นะ
ใช่ใช่
เออเออเออโอเค ปากกา ปากกา
ปากกาที่เขาบอกว่าเป็นปากกา stylus
ปากกา stylus นี่ก็คือมีหัวจุกที่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร เป็น magnetic ใช่ไหม
อ่าเอ้ย stylus สิเออ
ที่ เอ่อ stylus ที่
ใช้กับหน้าจอได้
สามารถใช้กับแท็บเล็ตได้ มันดูตรงไหนอะ
ไม่รู้เลย
มันดูตรงไหนว่าเป็น เอ้า มาแล้วครับ
ชื่อใช่ไหม
ชื่อครับ
เป็นด้ามสีดำนะฮะ
ลงท้ายด้วย N
เราให้ได้ N เอ๊ะเรือเป็นต้นเริ่มต้น N N N เฮ้
ไข่หวาน
อ่ะมีนว่ะเอ๊ะมีไหนสะกดถูกไหม
มีน บี เอ็น เค
อ๋อ
มี บี เค สะกดแบบนี้ กลางกลาง
นี่ นะถ้าน้องมีน ซี จีเอ็มจะเป็น
อืม
M E E N
ใช่ครับ
นะครับ
ต่อมา
เริ่มเมื่อยเริ่มเมื่อย
อีกใบ อีกอีกปากกาหนึ่ง ต้องมีต้องมีกรรไกรจริงๆว่ะ คุณดุใช่
ใช่ไหมมันกลัวเออแต่กรรไกรจะตัดขาดหรือเปล่าเหอะ
เอ้า
เอามาทั้งสองมีนเลยฮะไม่ต้อง
อีกหนึ่งมีนฮะ
ไม่ต้องงงว่าแบบจะเป็นมีนไหนไม่ถูกต้องนะฮะคุณได้ทั้งสองมีนครับ
ผมได้สองมีนเลยฮะ นี่
มีที่ไหน
โอเค เรียบร้อย ต่อมาของคุณดุก
อ่ะผมผม
มาลุ้นกันว่าได้เหมยกับนานาหรือเปล่า
น่า
อืม อ่ะ ปั๊บ
มาแล้วมาแล้ว N อีกแล้ว
อา
R อะ
เอิญ เอิญฮะ เอิญ
<laughs>
บ้าจริงเชียว
เออเฮ้ย
เหตุเหตุกับเหมยไง
อ่ะอ่ะ
เหตุกับ
ตามสบาย
เข็มกัดเหมยไง
ตามสบาย
ต่อมาอันที่สองครับ
คนละ
เฮ้ย อันนี้มา เอ็นครับ นานาเปล่า
ตัวหัวเหรอ N E N เนเน
เน่เน่
เนเน่
เออ มาอันที่สามต่อ มันแกะยากอะคุณ เอา
เออ เข้าใจเข้าใจ
ไอใบสุดท้ายนี่เป็นของจบคลิปเลยแล้วกันเนาะ
มุมเบี้ยวหน่อยไม่เป็นไรน้องนะ
อ่ามุมเบี้ยวหน่อย มา
Y ตัวสุดท้าย
Y คือ
Y ตัวสุดท้าย O D Y Cindy
ซินดี้อ่ะผมรู้ว่าต้องให้ใคร
นะครับ
พี่เต้ย
ของเรา
อ่าแล้วสุดท้าย อุ๊ย ดูขอโทษ
ไม่เป็นไร
thank you card ขาดเลย
ว่าแล้วเชียว
ฮะ จริงเหรอ
นิดๆหน่อยๆมาเป็นมินมิน
มินมิน
โอเค
โอเค ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อันนี้ อันนี้ อันนี้เทรดของของผมเลย โอเค
อ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไร
นี่ฮะ คือทั้งหมดของ ที่เราได้
ปากกานะครับ
เนเน เอิญ มินมิน ซินดี้ มีน
มีนและมีน
แล้วก็ มีน ซี จี เอ็ม
นะครับ
นะ โอเค อ่ะ ลืมไปครับพวกเรา ลืมบอกว่าบัตร Thank you card มีอะไรบ้างนี่ฮะ
อ่า
ดูหน้าตา
นะ thank you for being here on our journey นะครับ
ครับ ไฮไลท์ครับ อยู่ตรงนี้ฮะ
มีตัวเลขครับคุณ
มีตัวเลขกำกับนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาก๊อปปงก๊อปปี้นี่บ่ได้นะครับ
แปลว่าเขาก็มีจำนวนจำกัดของเขาด้วย
นะ ใช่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 
ทั้งหมด หนึ่งหมื่นใบ
อาจจะ
เพราะมันสี่หลัก
แต่เราไม่รู้ไงว่าตรงนี้มันจะมีอะไรเพิ่มพิมพ์เพิ่มไหมแต่ล็อตนี้อาจจะเป็นสองสองหกหก
อ่า อ่า
อ่า เดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมีมากกว่าสี่หลักหรือเปล่า แต่แต่ผมเดาว่ามีแค่สี่หลักนี่แหละ
ผมว่าเป็น อือฮึ ใช่ แล้วผมก็คิดว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยจะให้แบบเป็นการง่ายสำหรับการสุ่มจับ
ซุ่มถูกต้องครับ
ฉะนั้นใครซื้อได้เบอร์อะไรมาจำเลขคุณไว้ครับ
จำไว้ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี สวัสดีครับ
ครับ